นี่ผมจอกใส่ขี้หมูนะครับจอกหยอด นี่มาเบิงความอุดมสมบูรณ์เขาจะแตก ตาใบออกมาตามตาของเขานะครับนี่คือความอุดมสมบูรณ์อย่างแท้จริงเลยนะครับ แตกต่างกันบ่ครับ ขันผู้ใดใส่ปุ๋ยอย่างอื่นนะครับเบิ่งความแตกต่างจากคลิปนี้ นะครับนี่คือขี้หมูอัดเม็ดนะครับ ผมใส่เบิดหากระสอบสองไรกระสอบละยี่สิบห้าโลนะครับผม จอกหยอดได้นี่ นี่มาเบิ่งต้นอื่นนี่ครับความอุดมสมบูรณ์เบิ่งง่ายๆเลย นะครับผม บ่ต้องไปเบิ่งต้นอื่นหยิกเบิดปลา เห็นป่ะครับแตกมาสามตานี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับในการสังเกตความอุดมสมบูรณ์ของมันสำปะหลังของเรา อันนี้อายุเดือนครึ่งนะครับผมนี่ เห็นป่ะครับนี่ นี่ เห็นป่ะเบิ่งความอุดมสมบูรณ์มีสิงสาราสัตว์เขามาอยู่นะครับต้นอื่นไม่ต้องไปเบิ่งมันหยิกครับนี่ <laughs> นี่ เบิ่งต้นบ่หยิกเบิ่งต้นบ่หยิกนี่ทุกต้นเลยนะครับผม ปลูกมันขามแรงจะเป็นแบบนี้ นะครับ หรือต้นฝนวิธีสังเกตก็เหมือนกันนะครับแบบนี้เลย บ่ต้องไปเบิ่งหยังไกล เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งต้นหยิกๆก็ได้อะนี่ เบิ่งต้นหยิกๆนี่นี่นะครับ นี่ความอุดมสมบูรณ์ของเขา หยิกยังสมบูรณ์ ผมได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งบนอนี่ เต็มเปี่ยมไปด้วย ธัญญาหารนะครับนี่คืออาหารเขาครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ ข้อดีของปุ๋ยอินทรีย์เขาจะมีถาดอาหารหลักและถาดอาหารรองครบถ้วนสมบูรณ์ แต่ให้ไปเปรียบเทียบกับปุ๋ยเคมีอัตราส่วนของธาตุอาหารเขามีไม่เท่าปุ๋ยเคมีนะครับเปรียบเทียบตามทฤษฎีนะครับ แต่ถ้าการปฏิบัติจริงในการ ในการทำเนี่ยในการทำวิชาเกษตรนี่นะครับพี่น้อง ปุ๋ยอินทรีย์ใส่เยอะตามทฤษฎี มันเป็นพิษนะครับผมมันเป็นพิษนะครับคันที่ไปใส่ ไร่ละสามตันบอกผมบอกเลยเจ๊งนะครับอย่าหาทำนะครับผม นี่เบิ่งความอุดมสมบูรณ์ มันแค่แก่นตามบัตอะตามสภาพอากาศนะครับผม ช่วงฤดูกาลเข้าสู่หน้าหนาวเนี่ยในชั้นบรรยากาศไนโตรเจนเขาจะหน่อยนะครับผมไม่หลายบ่หลายคือช่วงต้นฝนนะครับ นี่ นี่ความอุดมสมบูรณ์ เอ